นี่คือแดน แดนเป็นคนสนุก ชอบพูดคุย และชอบเที่ยว วันนี้แดนนัดกับเพื่อนไว้ที่ถนนสาทร แดนพกความมั่นใจไว้เต็มกระเป๋า คิดว่าวันนี้คงจะได้เที่ยวเป็นแน่ แต่แล้วก็
A few moments later.
ตอนนี้ความมั่นใจในกระเป๋าแดนเริ่มร่อยหรอ แต่เอ๊ะนั่นอะไรน่ะ อ๋อ นี่คือ product ของเรา Tomo Travel แอปพลิเคชันสำหรับสายท่องเที่ยวที่มีฟีเจอร์ครอบคลุมหมด ไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยวที่กินหรือที่ดื่ม และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ แอปพลิเคชันของเรายังมีฟีเจอร์หลักอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ หาเพื่อนเที่ยว ฟีเจอร์ที่ทำเพื่อเพื่อคนสายเหงา หรือคนที่อยากจะลองออกไปสถานที่ใหม่ๆ แต่ไม่มีใครไปด้วย หรือหรือคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์เหมือนกับแดน แอปของเรายังสามารถหาเพื่อนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นไม่ว่าเวลาไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเพื่อนเลย Tomo Travel ของเรานั้นยังมีระบบไลฟ์สไตล์ สามารถดูได้ว่าใครมีไลฟ์สไตล์เดียวกันที่คล้ายกับเราได้บ้าง มั่นใจได้เลยว่าเพื่อนที่จะไปเที่ยวกับเรานั้นจะมีไลฟ์สไตล์เดียวกันกับเราอย่างแน่นอน เอ๊ะ อะไรนะ กลัวเรื่องความปลอดภัย อย่าได้ห่วงไป ก่อนที่จะใช้ฟีเจอร์นี้ได้จำเป็นต้องลงทะเบียนตามข้อกำหนดของเราก่อน ประกอบด้วยบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ และการสแกนใบหน้า รับรองว่าปลอดภัยหายห่วง กลับมาที่แดน ดูเหมือนว่าจะได้เพื่อนแล้ว ตอนนี้ความมั่นใจของแดนเริ่มกลับมา ระหว่างรอ แดนหิวข้าว แดนเปิดกระเป๋า แต่จำนวนเงินในกระเป๋าของแดนนั้นไม่ได้มีมากเหมือนความมั่นใจในกระเป๋าเลย แต่เอ๊ะ จะไปไหนน่ะ เอ๊ะ ทำได้ยังไงน่ะ ตังค์ไม่พอไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
เพราะว่า Tomo Travel เขามีส่วนลดคูปองด้วยดิ ยิ่งเที่ยวเยอะ ยิ่งได้ลดเยอะด้วยนะ
อ๋อ สมแล้วที่เป็น Tomo Travel แอปที่ขาดไม่ได้สำหรับสายท่องเที่ยวจริงๆนะเนี่ย สรุปสั้นๆแบบรวบรัด Tomo Travel แอปท่องเที่ยวที่ไม่ได้มีเพียงแค่แนะนำที่เที่ยว แต่ยังสามารถหาเพื่อนเที่ยวให้กับคุณได้ทุกเมื่อ แถมยิ่งเที่ยวยิ่งได้ลดส่วนลดเยอะอีก คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store แล้วมาเที่ยวกันด้วยกันนะ ดาวน์โหลดเลย